ฝันเห็นถุงเงินถุงทอง หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองได้เห็นถุงเงินหรือถุงทอง ทายว่าหากผู้ฝันเป็นโสดอยู่ก็จะได้พบเนื้อคู่ แต่หากเป็นผู้ที่มีครอบครัวแล้วฝัน ทายว่าจะได้บุตรชายที่มีบุญวาสนา ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ